สวัสดีครับ วันนี้พบกับศิลายุทธ Channel นะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่น มีไฟเข้านะครับแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานเครื่องไม่ร้อนนะครับ สาเหตุจะเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ครับผม เราก็มาที่โต๊ะทำงานนะครับเพื่อจะทำการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ หม้อต้มเป็นพลาสติก อาการเสียเบื้องต้นคือมีไฟเข้าที่ main supply นะครับแต่ว่า เครื่องไม่ร้อนนะครับ เครื่องไม่ร้อน จากการตรวจเช็ค เบื้องต้นพบว่า รีดสวิตช์ครับ รีดสวิตช์ที่อยู่บริเวณ ตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็มีน้ำซึม บริเวณ ด้านบนของหัวหม้อต้มครับที่เป็นขดลวดฮีเตอร์นะครับ ตอนนี้ อาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมได้แยก ฮีเตอร์แล้วก็หม้อต้มพลาสติกออกจากกันนะครับเพื่อตรวจดูด้านในนะครับ ตรงนี้ จากการตรวจเช็คพบว่า ภายในหม้อต้มครับ เป็นคราบ คราบน้ำนะครับเกาะเป็นตมนะครับ เลยทำให้ เวลาน้ำเข้าไปปุ๊บ เกิดเป็นตมนะครับ สังเกตดูได้นะครับ พอเป็นตมปุ๊บ จะทำให้ รีดสวิตช์ทำงานไม่สะดวกในการขึ้นลงนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ขออธิบายก่อนนะครับว่ารีดสวิตช์ ที่ติดอยู่ กับท่อด้านน้ำเข้านะครับจะอยู่บริเวณนี้ รีดสวิตช์เวลาที่ เราเปิดน้ำครับน้ำเข้าปุ๊บ ตรงนี้นะครับจะวิ่งขึ้นไป เพื่อ เพื่อจะทำการ ต่อให้รีดสวิตช์ทำงานนะครับ พอรีดสวิตช์ทำงานปุ๊บ ไฟ จะผ่านได้แล้วไปเข้าที่ แผง control นะครับ ทำให้แผง control จ่ายไฟได้ตามปกติ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นพบว่า ด้านท่อน้ำเข้านี้มี มีโคลนนะครับมีโคลนหรือมีฝุ่นเข้าไป ทำให้เป็นคราบเหนียวครับเป็นคราบเหนียวแล้วก็สังเกตดูนะครับ ที่มือผมเปื้อนไปด้วยโคลน ทำให้ ตามท่อติดแล้วก็ ตัวแม่เหล็กนะครับที่ติดอยู่กับชุดนี้วิ่งขึ้นลงไม่ได้นะครับ พอวิ่งขึ้นลงไม่ได้ปุ๊บ แม่เหล็ก ก็ไม่ ไม่ไปทำงานไม่ไปดูดเลยทำให้วงจรไม่ต่อ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูครับตรงนี้ก็คือแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กที่จะวิ่งเข้าตรงนี้ก็คือจำลองไว้เป็นท่อนะครับท่อน้ำท่อน้ำด้านเข้า โอเคถ้ามีแรงดันน้ำนะครับ จะวิ่งขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะแม่เหล็กจะดูดครับตรงนี้ก็ต่อกัน ต่อกันเพื่อที่จะให้วงจรปิดเป็น เอ็น ซี นะครับเพื่อให้วงจรทำงานได้ โอเคนะครับต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการทำความสะอาดนะครับ หม้อต้มตัวนี้ สังเกตดูว่า ซีลยางตัวนี้ก็เริ่มกรอบนะครับเริ่มแข็งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ น้ำดันออกมาได้นะครับ ซีลตัวนี้ก็กรอบครับ ไม่ทราบว่าจะมีเปลี่ยนไหมถ้าไม่มีก็คงแก้ไขโดยใช้ซิลิโคนนะครับอุดไปก่อน เราจะทำความสะอาดทั้งหมดนะครับทั้งในท่อ ด้านเข้าด้านออกแล้วก็ภายในหม้อต้มครับ ต้องทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มีคราบโคลนอยู่ข้างใน จะทำให้สวิตช์ แม่เหล็กของเราวิ่งไม่ไม่สะดวก แล้วก็ ตรงจุดที่เป็นฮีเตอร์นะครับจะทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด โอเคต่อไปผมจะไปทำความสะอาดนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ทำความสะอาดข้างในครับ หม้อต้มเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นคราบล้างไม่ออก ครับสภาพก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลย ตอนนี้คราบโคลนครับคราบเหนียวๆที่อยู่ด้านในหม้อต้มก็ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ แต่ว่า ซีลตรงนี้ แข็งแล้วครับถ้ามีรุ่นตรงรุ่นก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ต้องทำความสะอาดฮีเตอร์ด้วยนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ นี่ครับทำความสะอาดฮีเตอร์เพื่อ ไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีโคลนเกาะ จะทำให้ฮีเตอร์ทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด ขดลวดฮีเตอร์นะครับ ล้างคราบโคลนออก อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูก็คือ ตรงแผง control นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ทำความสะอาด อย่าให้มีคราบ ถ้ามีคราบก็จะเหมือนกับการลัดวงจรนะครับ ทำความสะอาดด้วยใช้แอลกอฮอล์เจือจางนิดๆนะครับ ขัดทำความสะอาด ทำความสะอาดไปด้วย จะเป็นการตรวจเช็คด้วยว่าเออตอนนี้ อุปกรณ์ของเรา อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่าครับหรือมีรอยไหม้อะไรตรงไหน เราก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ ครับผม ขั้นตอนต่อไปแล้วครับหลังจากที่เรา ทำความสะอาดหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราไม่มีประเก็น ประเก็นที่จะเปลี่ยนใหม่ผมเลยใช้ ซีลแลนนะครับที่กันความร้อน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ น้ำรั่วออกมาตรงนี้นะครับก็ลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็คือ จะต้องยกเลิกการใช้งานไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดหม้อต้มรั่ว จะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่า ข้างในนี้เป็นแผงไฟฟ้าเต็มหมดเลยถ้าน้ำรั่วหรือน้ำฉีดออกมาปุ๊บ จะทำให้วงจรไฟฟ้าเราเกิดการช็อตเสียหายได้ ก็ต้องลองตรวจสอบดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมก็จะประกอบ หม้อต้มคืนระบบนะครับ ก็ ขออธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้คือขดลวดฮีเตอร์นะครับที่ให้ความร้อน ก็คือไฟจะผ่านเข้ามานะครับ ผ่านตามขดลวด ที่ขดอยู่ด้านในนะครับเพื่อจะไปครบวงจรที่นิวตัน ถ้า เรากดปุ่มทำงานนะครับฮีเตอร์ตัวนี้จะร้อน พอฮีเตอร์ร้อนปุ๊บน้ำที่ไหลผ่านเข้าหม้อต้มมาก็จะร้อนตามฮีเตอร์ไปด้วย อ๋อเสียงเครื่องบินนะครับ มีเครื่องบินบินผ่านบ้าน ตอนนี้เราก็ จะประกอบ หม้อต้มกลับคืนนะครับ กลับคืนไว้ก่อน โอเคครับ ประกอบหม้อต้มกลับคืนไว้ ขันเข้าไว้ทีละจุดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่น ครับผม ก็เสร็จไปนะครับ สำหรับการ ประกอบ หม้อต้มนะครับของเครื่องทำน้ำอุ่น ต่อไปเราก็ จะทำการ ประกอบ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ที่เรียกว่า แม่เหล็กนะครับข้างในจะเป็นแม่เหล็กสำหรับ เอาไป control reed switch ตัวนี้นะครับเมื่อมีแรงดันน้ำครับแม่เหล็กจะวิ่งขึ้นมาบริเวณ reed switch แล้วจะดูดให้ต่อกันนะครับ หลังจากนั้นก็วงจรตัวนี้ก็จะเหมือน close แล้วทำให้ วงจร control พร้อมทำงานตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง สวิตช์แม่เหล็กไว้เรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นการ จำลองการทดสอบให้ดูว่าถ้า reed switch ทำงานนะครับ จะเป็นยังไงครับ โอเค ปกตินะครับ ปกติถ้ายังไม่มีแรงดันน้ำนะครับ สังเกตเห็นว่า วงจร control จะเปิดอยู่เป็น เป็น เอ็น โอ contact นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า reed switch ทำงานครับ reed switch ทำงานเห็นไหมครับตัวเลขวิ่งขึ้นแสดงว่าวงจรต่อแล้ว เพราะว่าแรงดันน้ำไปดันแม่เหล็กครับที่อยู่ข้างในครับ แสดงว่าวงจรเราทำงานปกติแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ต่อสาย control เข้าไปได้เลย แล้วก็ต่อแรงดันน้ำเข้าไปได้ หลังจากที่เราซ่อม reed switch นะครับซ่อมหม้อต้มที่น้ำซึมออกมาบริเวณด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้นะครับ reed switch เราเปิดวงจรอยู่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปิดน้ำ เรายังไม่ได้เปิดน้ำเข้าไปในระบบนะครับ ตอนนี้เราปิดวาล์วน้ำไว้ โอเคลองวัดดู เราปิดวาล์วน้ำไว้นะครับ ต่อไปเราจะลองเปิดวาล์วน้ำเข้าระบบแล้วดูว่านี่เราเปิดน้ำเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่า ตัวนี้ค่าความต้านทานเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเป็นโอห์มแล้วแสดงว่า reed switch ตรงนี้ต่อเรียบร้อยพร้อมที่จะทำการ ทดลองเดิน เครื่องทำอุ่นเครื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองจ่ายไฟเข้าระบบแล้วก็จะทำการทดสอบการทำงานของ เครื่องทำอุ่นตัวนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับตอนนี้เครื่องทำน้ำอุ่น สี่พันห้าร้อย วัตต์ที่เราซ่อม reed switch แล้วก็ หม้อต้มน้ำซึมนะครับเสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปผมจะทำการ on ระบบนะครับ on ระบบไฟ เข้ามาเพื่อจะทำการจ่ายไฟจริงครับ ตอนนี้ครับโวลต์มิเตอร์ขึ้นละสองร้อยยี่สิบนะครับ On main breaker on อาร์ ซี ซี บี ครับ ตอนนี้ วงจรของเราก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ ผมจะ เปิดน้ำครับ เปิดเครื่องทำอุ่นครับ แล้วก็จะจ่ายไฟเข้าฮีเตอร์ โอเค มีกระแสขึ้นนะครับ โอ้ แรงดันน้ำพุ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำแรงมาก มีกระแสขึ้น เดี๋ยวเรา วัดอุณหภูมิของฮีเตอร์นะครับ ตอนนี้ฮีเตอร์อุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค เครื่องทำอุ่นทำงานได้ปกติ สังเกตดูนะครับว่ามีกระแสขึ้นประมาณ สิบสาม แอมป์ครับ ขึ้นตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ ถ้าเราตั้งอุณหภูมิเยอะสังเกตดู กระแสก็จะขึ้น แต่ถ้าเรา หรี่ อุณหภูมิลงกระแสก็จะลดลงตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้เราจับดู ที่ ฮีเตอร์นะครับ ร้อนขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ ครับ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นของเราทำงานอยู่นะครับ สังเกตดูว่า กระแสนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ ขึ้นไปที่ สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นของเรา ตอนนี้ทำงานครับ เดี๋ยวเรายิงจากตำแหน่งตรงนี้ ครับ จะได้เห็นว่าเครื่องทำอุ่นเราทำงานได้ปกติ สามสิบสอง องศา เดี๋ยวเราแพนกล้องมาดูตรง นี้ครับ ตรงนี้นะครับน้ำ เราต่อไปด้านนอก เพื่อไม่ให้เข้ามาใกล้กับ กระแสไฟฟ้าที่เราตั้งไว้นะครับ เห็นไหมฮะ น้ำ ตรงนี้น้ำมีความร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูว่า เราจะตั้งอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆ ดูนะครับ อุณหภูมิกับกระแส ขึ้นเป็น ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น ยี่สิบ แอมป์ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ ความร้อนก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ ตอนนี้เป็น สามสิบสี่ องศานะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันน้ำจะมีผลอย่างมากในการ รักษาหม้อต้ม ถ้าแรงดันน้ำเบานะครับ ถ้าแรงดันน้ำเบา Pressure switch หรือ reed switch ตรงนี้ครับก็จะตัดวงจรเพื่อไม่ให้หม้อต้มเสียหายนะครับตอนนี้อุณหภูมิสามสิบหกองศา โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกอย่างนะครับ ว่า ความปลอดภัยในการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ คือยังไง เราจะทดสอบด้วยตัวเองได้ยังไงนะครับตอนนี้คือเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานได้เป็นปกติครับกระแสขึ้นปกติ ถ้าเราต้องการทดสอบว่า สวิตช์แรงดันน้ำหรือ reed switch เราทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับ เราก็ลองทำการหรี่วาล์ว หรี่วาล์วลงครับ เพื่อจะทดสอบว่าถ้าแรงดันน้ำค่อย โอเค แรงดันน้ำค่อยนะครับ reed switch จะตัดวงจรเพื่อไม่ให้จ่ายไฟเข้าฮีเตอร์นะครับเพื่อเป็นการรักษาฮีเตอร์ไม่ให้ฮีเตอร์ พังชำรุดนะครับ ถ้าสมมุติว่า reed switch ไม่ทำงานนะครับ ถ้าสมมุติว่า reed switch ไม่ทำงาน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ reed switch ไม่ทำงาน หรือแรงดันน้ำค่อยแต่มีการต่อวงจรครับ ต่อวงจรหรือเรียกว่าบายพาสวงจรครับเพื่อให้แรงดันน้ำค่อยหรือแรงก็ให้หม้อต้มทำงานได้ ผลตามมา หม้อต้มครับเสียหายร้อนแล้วก็ด้านบนครับชำรุดเสียหาย ไม่สามารถใช้งานได้อีกครับรั่วลงกาวถ้ายังใช้งาน แรงดัน น้ำที่ออกมาก็จะมีกระแสไฟออกมาด้วยครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้กราวก็ไม่ได้ต่อด้วย จึงเกิดความเสียหายครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปการแก้ไข reed switch หรือสวิตช์แรงดันน้ำที่ชำรุดครับไม่ต่อ เนื่องจาก ในระบบ ในท่อมีโคลนครับเข้าไปทำให้อุดตัน แม่เหล็กที่อยู่ใน reed switch เคลื่อนที่ขึ้นลงตามแรงดันน้ำไม่ได้ครับจึงไม่ต่อวงจร แล้วก็ ด้านบนฮีเตอร์ครับ ด้านบนฮีเตอร์ที่ต่อกับหม้อต้มพลาสติกเกิดมีน้ำซึมออกมาทำให้น้ำไหลเข้าในระบบได้ ทำการแก้ไขเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน แต่การใช้งานเครื่องทำอุ่นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้น้ำร่วมกับไฟนะครับ ต้องมีการตรวจสอบเป็นระยะ ตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกัน reed switch เบรกเกอร์ อี แอล ซี บี เพื่อให้พร้อมใช้งานครับ ก็ทดสอบอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ทดลองหรี่วาล์วหรือปิดวาล์วน้ำแล้วลองดูว่าฮีเตอร์ยังทำงานได้หรือไม่ ถ้าระบบปกติของเราก็พร้อมใช้งานนะครับปลอดภัยในการใช้งาน เหนือสิ่งอื่นใดครับอย่าลืมต่อสายกาวให้เรียบร้อยแล้วก็หมั่นตรวจดูสายกาวด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปสำหรับคลิป การซ่อม reed switch เครื่องทำน้ำอุ่น ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ